มาเบิ่งสวนยาง สวนยางหน่อยจ้ะมาหอดก็ตัดชับตัดชับเลย ก็ไผ่ปลูกในสวนยางจ้ะ
โอ้ย
อีหยังอายแล้วหลายเด้อ
ฮะ มันแข็ง
มันแข้งกินได้อยู่บ่
เออ
เด้หมกหลายหนึ่งไตอยู่งมงมอยู่ มันสิบ่เหี่ยวใช่บ่
เหนียวไปไกลเหนียวใส่ตาเด้
บ่บ่บ่ไก่แล้วซั่น
จับเด้
ได้อยู่บ่ พี่มาเอาอยู่พี่หมกหลายหนึ่ง เอาลองว่ากินได้บ่
บำรุง อ่ะ
กินซะแนวอีหยังมันแสบปากบ่
แสบอยู่ บัวมันแสบมัน
มันแสบมันมั่งนึกว่าตำที่แจวกับที่แสบอยู่ดอก
เอาละ
ไปเอาน้อยเดียวบนนี่บักหลายหนึ่ง
มันพันเหนียว
บ่ทันยาวเอาไปมีให้ทราบช่างมาอยากได้น้องไม่สมแล้วเลยสิพามาสำรวจสวนยางหน่อยจ้าเบิ่ง เขาว่าสวนยางหน่อยพูนสวนยางใหญ่อยู่ทางพูน ก็เบิ่งต้นไม้ไปพร้อม อันนี้ไผ่ยางไผ่เลี้ยงบ่ ไผ่เลี้ยงพร้อมจ้า ต้นไม้ก็มีเด้ออยู่ในนี่ จ้า ปลูก นี่ก็ต้นไม้ได้นี่บ่แม่นต้นหญ้าได้นี่ พามาเบิ่งบรรยากาศในไร่ในสวนยางหน่อยพร้อมยางหน่อยนี่บ่ได้ได้กรีดจ้ากรีดแต่ยางใหญ่ ยางหน่อยนี่โอ้ยแม่แข้งคือหลายแท้อ้าย นั่นก็ให้มันอยู่นี่แล้ววะ ยางบ่ทันได้กรีดจ้า อย่าพาวกำลังไปอยู่ ยางบ่ทันได้กรีด เอาอีกแล้วอ้าว ต้นแดงเพิ่นเหลี่ยมมงมง ว้าคือชับปลายแท้
เอาอันนี้เป็นเกียน
โอเกียน ฟืนก็ช้าเบิร์นเหงาด้วยนั่น
โอ้เอาไปยังกินบ่ได้
<laughs> กิน เอาแต่หนอด ไอ้น้องไม้หวานนั่นแน่นั่นไอ้นู่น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 
เอาไว้ให้เลี้ยงบักอันนั้นนาแหลม
โอ้ยังมีการ
ยังบ่ไปคนนั้น
เลี้ยงนาเลี้ยงอีกเอาเลี้ยงก็เลี้ยงไป
เอาเอาให้
<laughs> นี่จ้า สวนยางหน่อย มันได้กรีด มันแข็งขึ้นหลายวะ เอา ป้าว่าจะป้า จ้าต้นปลูกอันนั้นอ้อยอ้อยก็แล้วลิต้นผักขี้เหล็กย่างไปทางคุณนะให้เพิ่นเบิ่ง อันผ้าเพิ่นย่างไปทางข้างอันให้อันทางข้าง ทางเนี้ย ปลูกที่แรกก็เจ้าหัวขวนนี่เนาะไอ้เนาะ ผักขี้เหล็กอยู่จ้า ตำอิดปลูกที่แรกก็เจ้าหัวขวนเว้ย
สามปีสามปี
สามปีนี่สามปีต้นมันได้ซ้ำนี่ละจ้านี่โอ้มอยากมือเนี่ยจังหวะมันหย่อนแสง นี่จ้า
เล็กมันใหญ่ไว้
ผักขี้เหล็กมันใหญ่ไว้นี่ บืดประอยากอยากกินมีคนขอละเด้ ตอนมาปลูกหัวขวนภาษาผักขี้เหล็กกับกับกับ กับอันนั้นเพื่อนว่า หนทางก็ดีอยู่จ้า หน้าฝนนี่ก็เอาแน่จังหน่อย นี่แล้วจ้ะ ผักกระถินก็เป็นหมากแล้ว ต้นผักกระถินเป็นหมากแล้วนี่ อยู่ในสวน ผักขี้เหล็กเมื่อนั้นเมื่อนั้นเมื่อนั้นนะเมื่อนั้นเขาเจ้ามาหักเอา งอมงอมงอมว่ามันเก็บเก็บกับบ่ว่าดอกอันนี้มาจองงาจนมาหักบ่แน่ เขาย่างมายังบอกเขาเอาผ่ามาฟันอีกโอ้ บอกว่าหมองอื่นเขาเจ้ามักพุ่มเอากระช่างแล้วเขามักอันนั้นเนาะเขาสิเห็นเห็นต้นสูง เอาต้นมัน เจ้าของอยากกินพุ่มกะปลูกเองเท่านั้นแล้ว <laughs> มันมีคำเบาแล้วแต่แนวนั้นเนาะ หึ
ว่าอย่างสิว่าถ้ามันรู้มันสิออกงอนใด มันคืออยู่ทางขวา
เที่ยวออกนอนเที่ยวจังไหนล่ะอยู่ทางป่า
โอ้ หยิบไม่เข้า
<laughs> มันก็ออกไปตัว จ้ะ
โอ้ยทางขวามัน เอาอยู่ว่าหน่อยหนึ่งมันใหญ่เนาะ
ฮะ
เอาละหน่อยใหญ่
หนูก็บอกว่าให้เอาโลดจะจงไว้หยัง มาเที่ยวเข้าไปอัน ยางไงพอจงยางไงแล้วบาทนี่ มันก็กลัวมึงไงเนอะพูด กลับมาเอาหมองเก่า
ได้
<laughs> กอเก่า
เสียของ
เออก็เอาแมนตัว ตูดปูติปีตุปูติปีอยู่ให้เออเออพูน เขาเจ้าบ่ได้เด้เขาเจ้าเอาเลื่อยมานั่นเด้นั่น
โอ้
เขาเจ้าเอาเลื่อยมาฟันมาเลื่อยจอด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  ไอ้ฝ่าปืด ฝ่าปืด เอาผ้าฟันเอาจึบจึบโดดอันนี้คือว่าตัดออกจริงๆมันยังดอกเจ้าของย่างไปย่างมา มันก็กรีดเจ้าของ เออ แม่นตัดเอาโดด
ตรงใหม่เฮา
นั่นแหละมันก็ดื้อก็ไม่อ้ายมันก็กองขายอ้ายตัดแล้วมันก็นั่น มาฆ่าโมงบ่ดิ
เดี๋ยว
นี่
โอ้ยต้องดู
โอ้ยก็ดูมาฆ่าโมง มูจักว่าต้นไม้กกดูรุ่นแรกซื้อน้ำเมียแต่กับพ่อหน่วย สั่งกับอิฐที่แรกเลยเริ่มปลูกป่า ต้นละสิบบาท สามปีแล้ววะ สามปีแล้วจ้ะ ท่วมหัวแล้ว อยากไร เอ๊ะพาเขาไปเบิ่งเลย ยางไง จักหน่อย ยางมื้อนี้ยางยังเซ <laughs> มื้อนี้มักอายยางยังเซ แล้วตัดหญ้านี่จ้ะบรรยากาศ ยางหน่อย อายให้เบิ่ง วันนี้นี่เขายางไงอะบัดนี้ ทางมาทางเขาให้ ปลาปลาเห็ด ปลาเห็ดตะขวง ออกตลอดได้มองนี่นี่ดอนเดียวหน่อยๆนี่ก็ได้กินได้นี่ พาเขามาเบิ่งยังน้อยบักอ้ายตัดหญ้าจ้ามื้อนี้เอาสิมาถ่ายมองเพิ่นตัดหญ้าให้อยู่เอาสิมาถ่ายอยู่บ่ได้มาถ่ายนี่จ้า หญ้าแฝกขาดบ่ได้ อ้ายเอามาปลูกจ้าตัดละอันนี้บ่ได้ตัด มาหอดก็ ตัดเตย ยางใหญ่ต่อเลย เบิ่งยางใหญ่ต่อเลย มองนี้บ่ได้ตัดจ้าตัดไปแล้วเที่ยวนึง เพิ่นตัดอีกอยู่
ขีดตัวอย่าง
หื
ขีดตัวมือเขาขีด
กรีดเพิ่นว่าเพิ่นสิเริ่มเปิดกรีดอีกแล้ว หมูเขาเจ้ากรีดแล้ว จักบาทยี่สิบยี่สิบเอ็ดบาทอยู่บ่ ราคายางหวะ ตะเคียน
ยันลงแรงเลย
ตะเคียนรุ่นแรก รุ่นแรกเลยจ้ะตะเคียนรุ่นแรกเลย ฝนแรงฝนจังสิมีเห็ดปวก เห็ดปวกออกสุปีอยู่ แต่ว่ามันแห้งฝนบ่ตก มันละบ่ออกจ้าหน่อไม้ หน่อไม้นี่ กิ่งมันนี่บ่ได้ซื้ออ้ายตอน สร้างมาน้ำหมู่ วันนี้เราก็มาขยายเอาเอง
สองสองร้อยห้าสิบกว่า
สองร้อยห้าสิบกอแล้วขยายเอาเอง จ้ะ บางสิ่งบางอย่างเฮาก็บ่จำเป็นต้องซื้อหมดเฮาก็เฮ็ดเอาเองพร้อม ซื้อเพิ่นพร้อมเฮ็ดเอาเองพร้อม
เอาอยู่
เอานี่เด้หนูถ่ายวิดีโอหัวพญานาคตัวนั้นไหน นี่ นั่นเห็นบ่จ้ะเดี๋ยวสิให้อ้ายพาไปเบิ่งพูนงอนพูน โอ้ยเร็วๆสิไปเบิ่งมื้ออื่นเลข มื้ออื่นสามสิบ
ถือเดี๋ยวบอก
ซื้อแล้วหนูซื้อเบิดละ จากแล้วเที่ยผู้เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นมีโศกเนาะ
พ่อรออยู่
พูนเด้ไปเอาอยู่พูน ยังไปเบิ่งอันนั้นก่อนมันยาวแล้วนี่สิถ่าย
อ๋อ
คลิปให้เบิ่ง
หลายมือรุ่นลงไปอีก
จ้ากันละรู้รุ่นจังเอาไปเพิ่นเฮ็ดอีกเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด แล้วมือเดียวมื้อวานมื้อนั้นเพิ่นได้สี อีหยังต้นอีหยังนั่น
หวา
บอกว่า ว่าสีชมพูอยู่บ่
จะ
<laughs> ว่ากะ หยอกเพิ่นว่าบอกว่าสีชมพูอยู่บ่นี่เด้อ้ายก็ว่าแม่นบ่ซะ
เออยังตัว
น่ะ นี่เด้อจ้า <laughs> นี่นี่ นี่ พ่น จุกอกขึ้นก็อีหลีเลยเนาะ บ่ได้งมงายเด้อถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ นี่ เบิ่งเอาเอง ยุ่งหลายจ้าอยู่ในนี้ พอแล้วบ่ พอแล้วเพิ่นว่ามันหนักละ เอาถ่ายให้เบิ่งจนสุด ต้นน้อยก็มีเด้อจ้าต้นไม้
โอ้ยเป็นดู
อืมถ้าเพิ่นไปเบิ่งต้นดูต้นแรกบ่
นะมันอยู่
ดูต้นแรก เขามานี่ต้องระวังให้เด้อจ้านี่มีเบี้ยน้อยๆแน่ๆต้นไม้เราเปิดได้นี่ มังเมาก็มาแล้ว มังเมาเนาะอ้ายเนาะ มังเมาแล้วยังอีกมาเอง ตัวนี้ยังอีกมีหลายต้นอยู่มามันบ่ฮู้จักชื่อมัน น้ำต้นก็ฮู้จักต้องเห็นต้นมันซะก่อนจังสิออก อันนี้ตัวอันนี้ก็มาเองมันมันบ่นี่
เออก็เล่า
ก็เล่าก็มาเอง พามาเบิ่ง บรรยากาศ นี่จ้ะ
งง
ปลูกป่า
จัง
ปลูกป่าในสวนยางซิงช่าง ซิงช่าง ซิงช่างเบิ่งแหน่เห็นเจ้าของผู้อื่นของเจ้าของก็เป็นอยู่
หาดข้าง
มหาดมหาดชิงช่าง โอ้ตะเคียนต้นแรก รุ่นแรกเลยที่เขาปลูกนี่ นี่แถวนี่แถวนี่จ้านี่แถวนี่ปลูกแถวแรกเลยทดลองปลูกแถวแรก แถวแรกเนี่ยเขาทดลองปลูกกันนะ แถวนี่ ทดลองปลูกเว้ย ไม่อยากจะคิดเลยเป็นดงคือมันนี่สิเป็นยังไงผ้าออกแล้วจ้าผ้าออกแล้ว มาเขียบก็มี ผ้าออกมามันก็สิสอด สอดไผ่โอ้ยสอดอันอหย่าง มักทั่วกับเขาให้โอ้ย้อนแสง เดี๋ยวเมื่อไดสิพาไปเบิ่งในสวนพอเพียงอีก จ้ะ สวนพอเพียงนี่ เรียบร้อยแล้ว สวน
โอ้โห
หมักทั่วหมักอายเอาไว้เกี่ยวกินเกี่ยวเขา เกี่ยวดาวเขาลำหน้า เขาให้ เขียวเขียว เอาปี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 เอาแม่ปี
อ๋อก็ยังว่าสาวพร้อมกับตัวนั้นมันสิเหี่ยว
เท้า ว่าสิให้เพิ่นสับปีเพิ่นมาเดี๋ยวกินจะคนยังเอา อันนั้นสวนไผ่ สวนไผ่ป่าไผ่ปลูกต้นไม้ใส่อยู่จ้าเดี๋ยวว่างๆสิพาไปเบิ่ง อันนี้คือดงเห็ด <laughs> เห็ด เก็บตั้งแต่มือเก็บไทยเบิ่งหมดละจ้าก็เก็บตลอดบ่ไทยเบิ่งซื่อๆนี่ อย่าเพราะว่าโอ้ก็ไทยดูเถอะเพราะว่า หนักคนนะเอาไปเบิ่งซะก่อน ว่าได้ซ้ำใด
เนี่ยนะ
นี่
อืมเออ
พอแล้วคนว่า หานอ เช้าเมียก่อน
หัวใจ
เถียง บังโม่ซื้อมา นี่เฮ็ด ไปเก็บมองเดิน เอา
อืม
บายบายเพื่อนแน่
โอ้ย
บายบายเด้อจ้าบนมือไม้จังเสียไทยเบิ่งอีก